นะครับเด็กๆก็ต้องตั้งใจฟัง Once upon a time และเด็กๆดู การ์ตูนเรื่อง Walt Disney ใช่ไหมครับ เขาก็จะขึ้นคำบอก Once upon a time ครับแปลว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เอาวันนี้วันอังคารที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะครับ คุณครูกำลังจะเล่านิทานแล้ว มีผู้พูดต้องมี นิทานเรื่อง เจ้ารองเท้ามอมแมม กับเจ้า ปลาหมึกเกเร เด็กชายผู้ตื่นสายไม่เอาไหนเลย แต่มีบ้านอยู่ติดริมทะเล ชื่อเด็กชายเจ๋งเป้ง ชอบตื่นสาย แล้วก็ยังสกปรกอีกด้วย รองเท้าของเจ๋งเป้งเนี่ยมอมแมมดูไม่ได้เลย นะครับ ไปไหนมาไหนเนี่ย เพื่อนก็บอกว่า เฮ้ยเจ๋ง รองเท้าสกปรกจริงๆเลย เพื่อนรักอย่างเจ้าทอยก็บอกว่า ใช่ เหม็นมากๆเลย กลิ่นรองเท้าของเจ๋งเนี่ยเหม็นเหมือนปลาหมึกเน่าเลยทุกคนก็พูดจมูกนะ เจ๋งก็ไม่สนใจแต่ว่าเจ๋งบอกว่า เจ๋งหล่อทำหล่อทำหน้าหล่อ เจ๋งหล่อ เจ๋งก็ไม่สนใจ เจ๋งอยู่กับรองเท้าสกปรกมอมแมมของเจ๋งอยู่นั่นแหละ วันหนึ่ง ขณะที่เจ๋งกำลังเข้านอนอยู่นั้น เจ้ารองเท้าเนี่ยก็ทนไม่ได้ ที่ทำไมตัวเองถึงมอมแมมอย่างนี้นะครับ รองเท้าก็กระดึบกระดึบ โอ้มอมแมมมากเลยเจ๋งเนี่ย กระดึบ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 นะครับ ลงไป ที่ชายหาดแล้วก็ ถูตัวเองที่ชายหาด ยิ่งถูก็ยิ่งสะอาดแล้วก็กระโดดลงไป นะครับ ในทะเลที่กว้างใหญ่ เป็นใน กลางคืนนั้นเนี่ยที่ทุกคน มนุษย์ทุกคนหลับไหลอยู่แล้ว แต่ก็จะมีปลากลางคืนนะครับ แล้วก็มีสัตว์หลายอย่างที่อยู่ใต้ทะเลก็เลยกำลังหาอาหารแหวกว่ายกันอยู่ เพราะว่ามีแสงจันทร์ส่องแสงมาระยิบระยับสวยงามมาก พอกระโดดทุ่มลงไปสัตว์เหลือก็ตกใจ ว่าเออ ปลาอะไรเนี่ย แปลกๆจังเลย ปึ๊บ นะก็ลงไปอยู่ในทะเล สักพักปลางงพวกปลาต่างๆปลาดาวอะไรต่างๆที่อยู่ในนี้ก็แปลกใจว่าปลาอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเพื่อนใหม่กันเล่นกันนะครับ ในขณะที่เล่นกันอยู่นั้นเนี่ย เพื่อนๆปลาต่างๆปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่เนี่ย เกิดแตกฮือขึ้นมาแล้วก็พูดขึ้นมาว่า มาแล้วมาแล้ว เจ้าหมึกยักษ์จอมเกเรมาแล้วมาแล้วหมึกยักษ์มาแล้ว มาแล้วโอ้ มาแล้วหมึกยักษ์มาแล้วหมึกยักษ์จอมเกเรมาแล้ว มาแล้วเจ้าหมึกยักษ์มา ไอ้เจ้าเด็กน้อยพูดถึงปลาทุกอย่าง เจ้าเอะอะส่งเสียงอะไรเนี่ยวันนี้มีอะไรแปลกเหรอ ไอ้เจ้ารองเท้ามอมแมมก็ อะไรเนี่ยอยู่ๆกำลังเล่นสนุกสนุกอยู่กับเพื่อนๆใช่ไหมครับเจ้าหมึกยักษ์ก็มาถึงก็มาขวาง ก็บอกว่าบอกกับหมึกยักษ์ว่า เอ๊ะท่านเรากำลังเล่นกันอยู่สนุกสนานอยู่เจ้าหมึกยักษ์ เจ้าเป็นใครเนี่ยเจ้าไม่รู้เหรอว่าข้าคือใคร ปลาหมึกยักษ์นี่นะหนวดมันนะครับตรงเนี้ยจะมี จุ๊บจุ๊บที่มันดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บติดเลยนะครับ เวลาคนญี่ปุ่นคนเกาหลีเนี่ยเขาชอบกินปลาหมึกสดๆใช่ไหม ไอ้ตรง หนวดมันเนี่ยมันจะมีปูปูปู แล้วมันจะจับอยู่ที่ผิวหูมันเอาออกยากนะลูกบางทีมันดึงจนเลือดไหล อันตรายมาก หมึกยักษ์ ก็บอก พวกนี้เอะอะจริงๆข้ากำลังทอดท่องร้องเพลงกันล้าอยู่ ไปเสียงดังอะไรอย่างนี้ เจ้ารองเท้าสกปรกก็มอมแมมมา พอเหอะ ข้ากำลังเล่นสนุกอยู่เจ้ามาส่งเสียงดังโอ้โหก็เกิดการสู้กัน สู้กันใหญ่มัดกันใหญ่ ปลาตัวอื่นตกใจหนีหมดเลยก็เหลืออยู่สองตัวเนี่ยขนาดสู้ๆกันอยู่เนี่ยมัดเอาหมึกมัดอยู่ปุ๊บเจ้าหมึกยักษ์ก็พูดขึ้นมา กลิ่นอะไรเนี่ย มันเหมือนกลิ่นตัวเราเลยอ่ะมัน สักพักแล้วก็หยุดต่อสู้แล้วก็พูดกันว่า เอ๊ะเพื่อน เราเป็นปลาหมึกหรือเปล่าเนี่ยกลิ่นมันเหม็นๆเหมือนกันเลยนะ เจ้าหมึกยักษ์พูดใช่ไหมครับ ไอ้ไอ้เออไอ้เจ้ารองเท้าก็รู้สึกว่าเออเออเป็นปลาก็ได้ใช่สิเราคือปลา นี่ไง เห็นไหมเราคือปลา ไม่เชื่อสะกดสิบออา ปลาทออาทาเราคือปลาบาทาโอ้ยจะปลาก็กอดกันใหญ่เลยนะ รักกันใหญ่เลยกอดกอดรองเท้าเจ๋งเป้งกันใหญ่เลยสนุกสนานใหญ่เลย สักพักหนึ่ง ขณะที่คุยเล่นกันอยู่ เจ้าปลาหมึกยักษ์ก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่บอก เราจะบอกความจริงให้นะเพื่อนรักแหมเพื่อนรักเป็นรองเท้ามอมแมมของเจ๋งเป้งเพื่อนรัก เราเนี่ยเหงาจริงๆเลยอยู่ในท้องทะเลเนี่ยเราไม่มีเพื่อนเลย เราตัวใหญ่เราจะมาเล่นกับพวกปลาเล็กๆน้อยๆเขาก็กลัวแหวกว่ายหนีกันหมด เราเนี่ยไม่ใช่เกเรหรอกแต่เพียงว่าเวลาถ้าเราจะโอบกอด เพื่อน ไอ้กลุ่มๆของเราเนี่ยก็ไปจับโดนก็ทำให้เขาเจ็บเขาก็เลยขนานนามเราว่าเราคือปลาหมึกเกเร เจ้าปลาบาทาตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อนะ เห็นไหมครับมันเป็นปลาบาทา เจ้าบาทาก็บอกว่าเอาอย่างนี้สิเราจะไปบอกพวกเป่าปลาเล็กๆทั้งหลายเนี่ยนะครับ ให้รู้ว่า เจ้าปลาหมึกเนี่ย เขาอ่ะเป็นแบบนี้เขาตัวใหญ่แต่ว่าเขาอ่ะเป็นปลาหมึกที่ขี้เหงา ต่อไปเนี่ยเจ้าก็อย่ารังแกใครก็แล้วกันได้ได้ได้ต่อไปนี้นะเพื่อนบาทาเราจะไม่เอาหนวดของเราไปโอบกอดใครอีกแล้วเพราะว่ามันทำให้เขาเจ็บนะครับ ตั้งแต่นั้นมา เราปลาหมึกก็เป็นเพื่อนกับสัตว์ปลาทั้งหลายนะครับ เจ้าบาทาก็เนื้อตัวสะอาดสะอ้านมาก็ขึ้นมาบนบก เช้าวันรุ่งขึ้น เจ๋งเป้งตื่นมา รองเท้าใครเนี่ยใหม่ๆมาอยู่ตรงนี้เนี่ย อ๋อรองเท้าเราเองนี่หว่าทำไมมันใหม่แบบนี้นะนะครับ จบแล้วนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าปล่อยให้รองเท้าสกปรก และวางไม่เป็นระเบียบเพราะมันจะตกไปอยู่ในถังขยะ ไปดูซิรองเท้าไปอยู่ถังขยะ ไม่ต้องไปครูพูดเล่น แต่มีจริงๆด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าวางรองเท้าเกะกะเพราะว่ามันจะตกลงไปอยู่ในถังขยะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาแบบบอกให้ไปทานข้าวได้ไปค้นดูว่ามีรองเท้าใครหายอยู่ในถังขยะบ้างทุกครั้งเวลาเด็กๆมาถึงโรงเรียนเปิดประตูเสียงดังแต่ งั้นปุ๊บสิ่งแรกเลย นะครับ ทำไงครับ
ใช่ครับ นั่งลงก่อนครับ
นะครับถอดรองเท้าเสร็จถอดรองเท้าก่อนนะแล้วก็ไปวางไปวางไว้ที่ชั้น วางชั้นปุ๊บไม่ใช่ว่า ถอดรองเท้าเสร็จปุ๊บยกรองเท้ามา สวัสดีครับอย่างนั้นไม่ได้นะมีหลายคนทำแบบนี้ก็วางรองเท้าไม่ต้องทาน นะครับก็วางชั้นเรียบร้อย